สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะรีวิวสั้นตัวกลับมาอีกแล้วนะครับกับข่าวนี้ต้อนรับกระแสหนังนินจาเต่าที่ เพิ่งฉายไปได้สักพักในบ้านเราซึ่งยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะแต่เห็นว่าของเล่นมันออกแล้วเราก็เลยสั่งของเล่นไปนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าได้มาค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะตอนแรกเขาบอกว่าให้รอเป็นเดือนแต่ไปมาแค่2อาทิตย์ก็มาแล้วนะฮะแล้วก็แม่มากันแบบอย่างนี้เลยนะ จะเรียกว่าเวฟได้ไหม มันมาแบบเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะไม่ไอ้เนี่ย Mutant Ninja Turtle Mayhem นะครับผม มันคือ Movie ปี 2023 Turtle Basic Figure 4 Pack ก็คือ 4 แพ็คนะครับ มาสั่งแบบเป็นชุดเลยอะ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้ ที่นี่จะเป็นรีวิวสั้นวันละชุดอะไรอย่างงี้นะถ้านินจาเต่าในส่วนใหญ่จะมาเป็นชุดๆนะฮะยกเว้นหุ่นเหล็กนะมาเดี๋ยวดูด้านในกันเลย อย่างนี้นี่เราจะเรียกว่าคลิป unbox ได้ป่ะเนาะเหมือน unbox มากเลยนะเพราะว่าเพิ่งเปิดแพ็คเลยอะเนาะนี่มาดูกันนะฮะ ข้างในนะนี่พอเรากรีดออกมาปุ๊บนี่ฟื้มันก็จะออกมาเป็นแพ็คอย่างนี้นะฮะนี่4ตัวนะอันนี้ลาฟาเอล นี่ลีโอ นี่กระดาษ นี่ไมกี้ และสุดท้ายนะครับผม จอห์นนี่ คือแหมพอมันมาอย่างนี้นะบอกตรงนะเฮ้ย ไม่ค่อยอยากกรีดว่ะ <laughs> แอบเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันแพ็คมันก็สวยดีนะแอบเสียดายว่ะ หรือว่าเราจะจบรีวิวแค่นี้นะฮะแบบไม่ unpack แบบนะ เอาไว้อย่างนี้เลยอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้ออีกชุดหนึ่งเอามาแกะเล่นแล้วค่อยรีวิวใหม่ดีไหม ถ้างั้นก็ตัวหน้าจะเป็นอะไรไงก็ฝากติดตามต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> อ่ะมาแกะกันเถอะ ซื้อทำไมเยอะแยะ เก็บตังค์ไว้จ่ายตัวที่รอจะออกต่อดีกว่า มันมีเส้นปะด้วยนะเราแสดงว่าเราต้องกรีดตรงตูดมันเนี่ยนะถึงจะเอาออกได้นะ โอเคในที่สุดก็แกะเสร็จแล้วนะครับแหมใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะฮะและนี่ก็คือนี่นินจาเต่า 2023 นะครับ The Movie ผมว่า สวยดีนะ ถึงตัวมันจะดู เล็กๆลงก็เถอะนะแต่ว่าก็ มันก็นะเป็น character ของนินจาเต่านะฮะ สีสันนี่สดใสมากสีสันสดใสจนแบบว่าแม่งเหมือนการ์ตูนเน็ตเวิร์ก <laughs> แต่รวมๆเนี่ยเพราะเต่าเนี่ยมันอยู่กันครบ4ตัวเลยนะ มันดีนะมันดีเนี่ยมันดีจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยเริ่มต้นที่ดอนนี่ก่อนนะครับนี่ดอนนี่เนี่ย สิ่งที่เขาให้มานะก็จะมีกระบองเนี่ยนะฮะนี่กระบอง แล้วแบบอาวุธเนี่ยนะมันก็จะทำมาเป็นเนี่ยสีส้มๆอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยมีแผงสีส้มอันนี้นี่คิดถึงยุค 80 มากเลยนะเนี่ยมีแผงอย่างนี้มาให้แล้วก็อาวุธสีส้มเนี่ยแม่ง เหมือนยุค 80 มากนะครับแล้วก็จะมีนี่ที่เสียบมีด้านหลังด้วยนะมีที่เสียบด้านหลังด้วยแล้วก็สิ่งที่มันเพิ่มมากขึ้น จากดอนนี่ที่ผ่านมาก็คือเนี่ยจะมีกระเป๋าคาดเอวเนี่ยจะเหน็บโทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ยมาเป็นสมาร์ทโฟนด้วยนะ อึ๊บเฮ้ยโอ้โอ้ดึงไม่ออกดึงไม่ออก ดอนนี่นะครับดอนนี่เวอร์ชันนี้ก็จะใส่แว่นตานะแล้วก็นี่นะใส่แว่นตานี่มันถอดออกได้ด้วยนะ สามารถถอดเปลี่ยนแว่นได้นะฮะไม่ใช่เปลี่ยนเด็กมันไม่มีให้เปลี่ยนมันถอดได้จริงๆมันมีเดือยเอาไว้ล็อกนะ มีเดือยไว้ล็อกแต่ด้วยความที่ทรงหัวมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่สามารถทำเวอร์ชันแบบว่าถกเปิดแว่นขึ้นไปได้นะฮะแล้วก็เขาก็นอกจากให้แว่นมาแล้วนะ นี่มีหูฟังอันนี้ก็จะมีหูฟังมาให้ด้วยนะฮะ ให้ดอนนี่สามารถฟังเพลงได้ด้วย ฟังไงอะ เต่ามันไม่มีหูอะ <laughs> แล้วเนี่ยพยายามลองทดลองเสียบอยู่แต่มันหนีบไม่อยู่ว่ะไม่รู้มันหนีบยังไงของมันนะ แต่ว่าขอให้หูฟังมานะ แล้วก็ทุกคนนะครับก็จะมีเวอร์ชั่นเป็นตอนที่เป็นเต่าน้อยมาให้ด้วยนะ ตัวต่อไปเป็นไมกี้ละกันนะจ๊ะตัวโปรดของผมนะฮะไมกี้นี่ อาวุธทำสีมาให้ด้วยนะยังไง ชอบตรงนี้เพราะว่าปกติเนี่ยเต่านินจาถ้าหาว่าอาวุธไม่ทำสีเลยมันก็คือจะไม่ทำสีเลยนะแต่อันเนี้ยดอนนี่ไม่ทำสีแต่ไมกี้ทำสีมาให้นะฮะแล้วก็จะมีที่เหน็บนะจริงๆมันก็ต้องเหน็บคู่กันแหละแต่ผมขี้เกียจไปบีบมันนะเพราะรู้สึกว่าเนี่ยมันทำออกมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยมันมีแต่เวอร์ชันนี้อันเดียวนะมันไม่ได้มีแบบเวอร์ชันแบบให้เก็บได้นะฮะซึ่งพอมันหนีบแล้วเนี่ยเห็นนะ โซ่มันค่อนข้างใหญ่ไงทีนี้พอมันหนีบปุ๊บมันไม่ได้เป็นทรงแบบคู่ขนานมันจะใส่ยากก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวใส่สับวางกันละกันนะฮะ ไมกี้เวอร์ชันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกว่าเต่า 2023 นี่ทรงหัวจะออกป้านๆเยอะหัวมันจะออกป้านๆเยอะเลยนะ ไมเคิลแองเจโลนะครับ มาตัวต่อไป ลาฟนะฮะซึ่งลาฟเนี่ยอันนี้แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเขาไปดึงดีไซน์มาจากที่เป็น movie หรือเปล่านะฮะ movie ปี 2014 นะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นผ้าคาดตาเหมือนกันหมดใช่ป่ะแต่ว่าใน movie อันนั้นเนี่ยไอตัวราฟาเอลเนี่ยมันจะแบบโพกหัวเนี่ยมันจะปิดครึ่งหัวอย่างนี้เลยนะฮะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปอิงมาจากอันนั้นหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่ามัน มีเต่าที่เวอร์ชั่นที่ราฟาเอลเป็นพี่ใหญ่อะ เวอร์ชันนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะโพกหัวอย่างนี้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งราฟาเอลก็จะมาพร้อมกับไซสองข้างนะครับซึ่งนี่เขาก็จะมีซองให้มันเหน็บได้นะ สามารถไปเหน็บได้ซึ่งไซอันนี้ก็จะดูแบบป้านๆใหญ่ๆหน่อย <laughs> อาวุธมันค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะ ถอดมาเก็บได้นะครับถอดมาเสียบได้ซึบ นี่ เหน็บเข้าไปได้ ต่อไปตัวสุดท้ายลีโอลีโอก็จะมาพร้อมดาบใส่เมื่อกี้ก็ทำสีมาให้นะเหมือนอาวุธของไมกี้เลยแล้วก็เนี่ยดาบของลีโอเองก็ทำสีออกมาให้เหมือนกันนะครับดึงปึ้งออกมานะ เสียบเก็บปึ๊บ และนี่ลีโอก็จะมีดาวกระจายแต่ว่าดึงออกมาไม่ได้นะมีดาวกระจายติดมาให้ด้านข้างด้วยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะจุดขยับก็ น่าจะทั่วๆไปนะหัวนี่นะแขนนะฮะ จุดขยับเนี่ย รู้สึกว่าดูทรงแล้วมันค่อนข้างที่จะคล้ายของปี เต่าปี 2012 เหมือนกันนะครับผม นี่งอได้ปึ๊บแต่ว่ามันจะงอได้ประมาณขนาดนี้นะฮะก็งอได้ไม่เยอะนะแต่ว่ามันหมุนได้นะ คอล่างหมุนได้สิอุตส่าห์คุยไว้ เนี่ยข้อตรงนี้นะเห็นนะเห็นนะอันนี้มันขยับได้นะฮะแล้วก็ข้อมือก็บิดได้นะฮะแต่ว่าพวกนี้จะไม่ได้มีมือมาให้เปลี่ยนนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่ปี 2012 นะฮะ Playmate ก็คือเหมือนเขาทำให้เป็นของเล่นเด็กจริงๆนะเพราะฉะนั้นราคามันค่อนข้างที่จะถูกมากนะฮะเนี่ยไอตัวนะ ที่ตัวแพ็คเองก็บอกว่าอายุนี่ก็คือแบบว่า4ปีขึ้นไปเท่านั้นเองนะคือ Playmate เนี่ยเขาทำมาเพื่อแบบให้เด็กเล่นจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แบบว่ายิบยับซับซ้อนมากนะเน้นให้เด็กเล่นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทนหน่อยใช่ป่ะทีนี้จุดขยับมันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่าเวอร์วังเยอะแยะมากนะฮะอย่างตัวมันก็เป็นตัวท่อนเดียวมาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มีใส่จุดขยับบิดเพิ่มอะไรเข้าไปนะถ้าอยากเล่นแบบขยับเยอะๆงั้นเราก็ต้องแบบเล่นที่มันเป็นเวอร์ชั่นแบบผู้ใหญ่หน่อยอย่างว่า Super Seven หรือว่าที่เป็นของ Playmate รุ่นที่แบบเป็นผู้ใหญ่เล่นที่ราคามันจะ up ขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะหรือว่าไปเล่น Figuarts อะไรเลยอย่างนั้นนะฮะ อ่ะมาดูขากันต่อนะฮะขาก็นี่ยกมาอย่างนี้ขาเนี่ยจุดขยับมันจะเป็นแบบมีข้อพับตรงนี้นะแล้วก็ มันจะแหกถ้าจะแหกขาก็ใช้บิดเอาด้านข้างเอานะฮะมันไม่ใช่แบบว่าจุดเดียวแล้วก็ยกขึ้นบิดได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำซับซ้อนขนาดนั้นนะ อ่ะเนี่ยขาก็จะงอได้ประมาณขนาดนี้นะฮะข้อเท้าอันนี้เพิ่มมานี่ข้อเท้างอได้ นะข้อเท้าสามารถบิดได้นะครับผม ชุบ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  เดี๋ยวเราลองมาจัด act เล่นๆกันดูนะฮะว่าพี่เขาจะแบบว่าแหม act ได้ขนาดไหนกันเชียวนะพวกเธอ ผมว่าพื้นฐานน่าจะเป็นพื้นฐานเพราะความชอบส่วนตัวของเราด้วยแหละนะ มันก็เลยทำให้แบบ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะออกมาเวอร์ชั่นไหนอ่ะแบบ ถึงจุดขยับมันจะดูน้อยแต่เราก็รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่แบบว่าแกะมาเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะทุกตัวเลยนะอ๋อแล้วก็ทุกตัวเนี่ยเขาก็จะให้ไอตัวเต่าน้อยของเขาเนี่ยมาด้วยนะครับมาทุกตัวเหมือนกันนะพร้อมกับไอ แผงอาวุธของเขาอะ แต่ว่าแผงอาวุธนี่มันก็จะมาแบบสีเดียวเลยนะไม่ได้ทำสีมาให้นะฮะซึ่งแต่ถ้าเกิดใครอยากดุหนานเพิ่มขึ้นก็ไปทำสีเพิ่มเอานะ ที่แผงเขาเนี่ยเขาก็จะมีแบบตัวให้ดูนะว่าเดี๋ยวมันมีตัวอะไรบ้างนี่นะใครอยากเก็บครบๆก็สามารถเก็บได้นะฮะแต่ว่าผมก็คงเอาแค่เต่า4ตัว เนี่ยมีสปรินเตอร์มีล็อกสเตดดี้บีบ๊อบด้วยนะครับมีซูเปอร์ไฟเลเทอร์เฮอะไรพวกนี้ด้วยนะ ใครที่เป็นแฟนเต่านะครับผมเก็บเต่าเยอะๆอะไรอย่างนี้นะก็ ผมว่าน่าจะสั่งกันไปแล้วแหละ คงไม่ต้องบอกเราว่าแบบเอ้ยน่าจะเล่นอย่างนั้นโน้นนี่นะใครเป็นแฟนเต่าก็เชื่อว่าก็คงสั่งกันแน่นอนอยู่แล้วอะเนาะนานๆมันจะออกมาทีมันไม่ได้ออกทีอะเนาะนานๆเขาจะมี หนังเรื่องใหม่หรือว่าพอมันมีหนังมันก็จะมีแบบสินค้าอะไรใหม่ๆออกมาให้พวกเราได้เล่นกันนะ เต่านินจานี่ก็ต้องบอกว่าอยู่กับ คนไทยมานานเหมือนกันนะจริงๆไม่ใช่คนไทยหรอกก็อยู่กับคนทั่วโลกเนี่ยเพราะว่า มันก็ไม่เคยแบบว่าหายไปอ่ะมันพอมันเงียบซาไปช่วงนึงมันก็แบบมีการ ทำอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นในภาคของหนังสือการ์ตูนหรือว่าจะเป็น หนังภาพยนตร์เป็นทีวีซีรีส์เป็นอะไรอย่างนี้นะ ทีวีซีรีส์ในที่นี้หมายถึงการ์ตูนนะการ์ตูนนะ เราพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองว่าเอ้ยทำไมชอบจังเลยไว้เต่านินจาเนี่ยเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเพราะเหตุอะไรนะแต่ว่าตั้งแต่ดูตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีว่ะแล้วก็สนุกช่วงนั้นจะเขียนการ์ตูนเกี่ยวกับเต่านินจาเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างติดนะไม่ว่ามันจะออกมาเวอร์ชันไหนอะไรเราก็ดูนะฮะยกเว้นเวอร์ชันที่ ผมไม่รู้จะเรียกว่าเวอร์ชันไหนนะที่ราฟาเอลเป็นพี่ใหญ่อ่ะมีเวอร์ชันนั้นแหละที่เราไม่ได้ดูเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันไปไหนแล้ววะเนี่ย ว่าอันนั้นนี่โอ้โหมีเต่ามีพลังด้วยนะมันไม่ใช่แค่นินจาแล้วอ่ะมันมีโอ้โหมันมีพลัง force มันมีพลังชี่บ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นอกจากพวกเต่า4ตัวแล้วเนี่ยก็ทุกครั้งนะฮะที่มีเต่าออกมาเนี่ยแบบที่มันต้องมากับเต่าเสมอเลยนะฮะก็คือรถเต่านะครับรถเต่าอันนี้นี่ก็รอเหมือนกันนะเพราะเราเห็นภาพแล้วว่าเดี๋ยวมันมีรถเต่าออกมาเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวรอซื้อรถเต่ามาให้พวกมันนั่งเหมือนกันนะครับอ่ะมาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะฮะกับเต่านินจาเซตนี้ทั้ง4ตัวเนี่ยนะครับ ผมให้ไปเลยที่2อูฮูครึ่งให้ที่2อูฮูครึ่งนะครับผมเพราะรู้สึกว่าคือมันก็เล่นสนุกแหละแต่อย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าตัวมันเล็กไปนิดนึงนะฮะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นสินค้าให้เขาทำมาเพื่อเด็กเล่นน่ะเพราะฉะนั้นคือมันก็อาจจะไม่ได้ตรงจริตกับเราเป๊ะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะและนี่ก็คือรีวิวสั้นสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับ EP หน้าเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนนะจ๊ะบุยกชอหรือว่าอันนี้มันคือคาวาบังกาวะ